สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมมาเจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวในการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องกันไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ toon united featuring กับเจ๊ดำทุกวันและฝากไลน์ของเราไว้ด้วยนะ @toonunited V1 นั่นเองนะหรืออยากใกล้ชิดกว่านี้ดูได้ที่หน้าโปรไฟล์และคอมเมนต์ที่ปักหมุดได้เลยนะครับเอาวันนี้เป็นเรื่องราวของผู้รักษาประตูท็อตแนมฮอตสเปอร์อย่างอูโกโยริสนายด่านอดีตทีมชาติฝรั่งเศสวัย36 ขวบซึ่งช่วงหลังพลาดบ่อยมากเลยนะ โดยเฉพาะ 2 นัดล่าสุด เกมกับแมนซิตี้นี่เจอยิงเสาแรกโดยริยามาเรส เกมกับอาร์เซนอลนั่นหนักเลยเจอเตะอัดและปัดเข้าโกลตัวเองอะไรแบบนี้นั่นทำให้แฟนสเปอร์เองหรือแม้แต่บรรดาทีมงาน ผู้จัดการทีมคอนเต้สตาฟโค้ชเลย เริ่มจะหมดความอดทนกับอูโกโยริสแล้ว และกำลังมองหานายด่านคนใหม่เข้ามารับช่วงต่อกับสเปอร์นั่นเองนะ แล้วล่าสุด สื่อดังอย่าง Evening Standard รายงานว่ายานโอบลักนายด่านทีมชาติสโลเวเนียเนี่ยของแอตเลติโกมาดริดเนี่ยตกเป็นเป้าของท็อตแนมฮอตสเปอร์โดยฟาบิโอ ปาราติชีเนี่ยเตรียมจะทาบทามโอบลักในวัย 30 ขวบเนี่ยนะเข้ามารับช่วงต่ออูโกโยริสที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนั่นเองนะแต่โอบลักเองก็เพิ่งจะต่อสัญญากับตราหมีไปถึงปี 2028 เพียงแต่ว่าในสัญญาฉบับนี้โอบลักแจ้งกับตราหมีไว้ว่าถ้ามีความท้าทายใหม่ๆที่เขาต้องการก็ต้องปล่อยตัวให้ไปเจรจานั่นเองก็ต้องรอดูนะว่าโอบลักจะได้ย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกจริงหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้ตกเป็นข่าวกับแมนยูไนเต็ดหลายต่อหลายปีแล้วก็ไม่เคยเกิดขึ้นเลยแต่ครั้งนี้ Evening Standard เขารายงานว่าสเปอร์เอาจริงจังมากกับดีลนี้นั่นเองอ้าวแฟนสเปอร์ว่าไงยานโอบลักแทนที่อูโกโยริสโอเคหรือเปล่าลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยติดตามมาได้ทุกช่องทางของเรา toon united featuring เจ๊ดำทุกวันและฝากไลน์ไปด้วยนะ @toonunited V1 นั่นเองนะจ๊ะเอาพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันใหม่นะวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ